คุณปัญญาได้ยินดิฉันไหม คุณปัญญา ได้ยินที่ดิฉันพูดไหมคะ คุณปัญญาคุณฟังนะคะ ในเพจนี้ไม่มีใครด่าคุณนะคะไม่มีใครด่าญาติพี่น้องอะไรของคุณเลยการที่เขาจะด่าอะไรคือคลิปไม่ใช่เรื่องของคุณเรื่องของพุทธศาสนาคือเราต้องมาดูซิว่าเขาด่าคือคลิปเพราะอะไร คุณเคยถามไหมว่าด่าเพราะอะไร เขาบอกว่าเนี่ยเหตุเพราะบิดเบือนเนี่ยคุณเคยไปดูไหมบิดเบือนอะไรบิดเบือนยังไงคุณเคยไปโต้ไปถกกับเขาไหม ช่วยตอบหน่อยได้ยินดิฉันไหม
อ่าน แล้วอ่านผมผมอ่านดูนะครับดูเฉพาะตรงตรงที่ว่าบิดเบือนแล้วผมก็ไปดูของคุณอะไรนะที่ตอบข้างล่าง
ฮะ
เข้าไป ไปกดดูที่ YouTube ที่เขาโพสต์เขาบอกว่า อะไรนะพูดไม่ดีแล้วฟ้าผ่าอะไรเงี้ยนะครับ
นี่แสดงว่าคุณไม่รู้อะไรละเอางั้นคุณตอบดิฉันนะ คือคลิปบอกว่านะพระโสดาบันยังดื่มเหล้าได้จริงหรือไม่จริง คำพูดของคึกฤทธิ์นี้ใช่คำพูดพระพุทธเจ้าไหม
ดาบัน ผมต้องไปเปิดครับ
คุณรู้จักพระโสดาบันไหม
ผมก็รู้เพียงว่าต้องนับถือพระพุทธเจ้า อย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ พระโสดาบันคือผู้ซึ่งละศีลพัตตปรามาสได้แล้ว นะคะแสดงว่าพระโสดาบันนี้มีศีลบริบูรณ์แล้วยังดื่มเหล้าได้อยู่ไหมคะมีตัวอย่างในพระไตรปิฎกไหมยกมาให้ดิฉันดูหน่อย แล้วคึกฤทธิ์พูดอย่างนี้ถูกไหมบิดเบือนหรือเปล่า
ผมไม่มีครับผมไม่มี
อ่าไม่มีนะคะจบไปนะหนึ่งประเด็นนี้นะคึกฤทธิ์สวดปาติโมกข์ร้อยห้าสิบถูกต้องไหมคะ บิดเบือนไหม อนิยตไม่สวด
อันนี้อันนี้ผมผมเห็นข่าวนะครับผมเห็นนี้เป็นข่าว
ไม่ไม่ต้องเป็นข่าวละเอาตามพระไตรปิฎกค่ะเอาตามพุทธวจนะค่ะดิฉันถามว่าคึกฤทธิ์สวดปาติโมกข์ร้อยห้าสิบถูกต้องไหม อนิยตไม่สวดเสขิยวัตรไม่สวดได้หรือเปล่ากรุณาช่วยตอบ
อะไรนะครับสวดไม่ไม่สวดอะไรนะครับ
ไม่สวดอนิยตคุณรู้จักอนิยตไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักคุณรู้จักเสขิยวัตรไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักคุณไม่รู้จักอะไรสักอย่าง คุณไม่ได้ศึกษาอะไรสักอย่างคุณจบบริหารการศึกษาคุณจบปริญญาโทมาได้ยังไงคุณรู้ไม่จริงคุณไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
คุณใช้คำพูดดีนะครับผมไม่ผมไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎก
คุณไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกแล้วคุณศึกษาพุทธวจนะไหม ศึกษาไหม ดิฉันถามว่าศึกษาไหม
ว่า ศึกษาบ้างแต่ไม่
ศึกษาบ้างคุณรู้ไหมพุทธวจนะนั้นมาจากไหน
มาจากคำพุทธเจ้าเนี่ยครับ
แล้วเอามาจากไหนล่ะคึกฤทธิ์ไปฟังเองแล้วจำมาเหรอ
ต้องพระไตรปิฎกสิครับ
เอาก็ต้องพระไตรปิฎกแล้วคุณไม่ศึกษาพระไตรปิฎกได้ยังไงอ่ะ แล้วดิฉันถามว่าอนิยตเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ยกขึ้นสวดไหม
ผมถามคุณถ้าคุณถามคนทั่วไปคุณทุกคนจะรู้ไหมครับว่าคนที่จบปริญญาโทแล้วคุณพูดอย่างเงี้ย
คุณดิฉันกำลังพูดในประเด็นว่า คุณเที่ยวบอกว่าดิฉันเป็นครูบาอาจารย์นี่น่าสงสารลูกศิษย์ดิฉันกลับบอกว่าดิฉันสงสารประเทศชาตินะที่มีคนที่จบปริญญาโทแล้วไม่ทำวิจัยอย่างคุณไม่ได้ทำวิจัยยังไงคุณไม่มีนิสัยของความเป็นนักวิจัยเลยเพราะอะไร Review Literature คุณก็ไม่รู้คุณไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณเอาอะไรมาวิเคราะห์คะ ว่าคนนู้นคนนี้ใส่ความคึกฤทธิ์เอาอะไรมาวิเคราะห์คะคุณเอา Review Literature ที่ไหนคะ
อ่าผมบอกอย่างนี้นะครับ ผมจะตอบคุณว่า ถ้าคุณมีข้อมูลผมผมเขียนไปใช่ไหมครับ คุณก็ควรจะน่าจะฟ้องไปเลยคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่า
ฟังนะ
ออก
ดิฉันพูดหลายครั้งแล้วนะเรื่องฟ้องนะ หนึ่งนะเมื่อสองปีที่แล้วดิฉันดำเนินการฟ้องเรื่องคึกฤทธิ์ไปยังสำนักนายกนะคะฟังให้ดีนะคะมีหนังสือตอบกลับมาว่ากำลังดำเนินการสอบสวน นะคะฟังให้ดีนะคะ ตอนนี้มีเรื่องที่มันมีปัญหาในบ้านเมืองเราก็คือเรื่องธรรมกายถูกไหมคะ เรื่องคึกฤทธิ์เป็นเรื่องต่อไปดิฉันไม่ใช่ไม่ฟ้องไม่ใช่ไม่ดำเนินการคุณไปอยู่ตรงไหนคุณถึงไม่รู้ นะแล้วคุณเที่ยวบอกให้ดิฉันเดินไปยังรายการต่างๆคุณพาดิฉันไปสิคะ คุณพาดิฉันไปหน่อยสิคุณรู้ไหม เมื่อก่อนเนี่ยคุณไตรภพเอ่ยคุณอะไรต่ออะไรเอ่ยเนี่ยนะ สนับสนุนคึกฤทธิ์ทั้งนั้นคึกฤทธิ์เคยไหมที่จะบอกว่าไปเอายายนัดหนอนพระไตรปิฎกมาเลยไปเอาณัฐนันท์มาเลยนะแล้วมาถกกับอาตมา ออกรายการเคยไหมไม่มีทุกวันนี้คึกฤทธิ์ไม่เคยกล้าพูดถึงดิฉันคุณรู้ไหมกลัวดิฉันขนาดไหนขนาดไปอินเดียเนี่ยนะสนามบินยังต้องให้คนไปปิดนะเพราะกลัวว่าดิฉันจะเอาคนไปบุก ไปแฉถึงสนามบินเดี๋ยวที่ดิฉันพูดกับคุณดิฉันอัพลง YouTube ด้วย ถ้าไม่จริงให้คึกฤทธิ์มาฟ้อง ดิฉันทราบข่าวมาอย่างนี้ คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าเราทำอะไรบ้างเราทั้งส่งหนังสือทั้งไปทั้ง มาปฏิเสธว่าเป็นโยมไม่อยากคุยมีพระไปก็ไม่คุย